สวนทุเรียนสุดคุ้มนะครับ ต้นใหญ่สะใจนะครับ ผลผลิต เต็มที่เลยนะครับ เต็มคาราเบลแน่นอนครับ พิกัดตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ทุเรียนหมอนทองอายุ สิบเอ็ด ปีนะครับ ให้ผลผลิตปีละ ยี่สิบ ตันนะครับท่านผู้ชมครับ เจ็ดไร่ สาม งาน ขาย แปดจุดห้า ล้านบาทนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้นะครับ ทุเรียนใหญ่ขนาดนี้นะครับ กว่าจะประคบประหมมานะครับ ได้ผลขนาดนี้นะครับ ลงทุนลงแรงนะครับ ลงความรู้ ลง โชคชะตาไปเยอะนะครับ ลม พายุก็พ้นมาแล้วนะครับ อย่างนี้รอเก็บผลอย่างเดียวนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ เน้นโทรนะครับ ไม่สามารถลงรายละเอียดเยอะๆได้นะครับ เดี๋ยวคนอื่นจะฉกไปขายตัดหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ทุกวงการนะครับ มีขาวมีดำมีเทานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ที่สำคัญคือซื้อเวลานะครับ กว่าจะได้ สิบเอ็ด ปีนะครับท่านผู้ชมครับ แปลงนี้ไม่ต้องรอนานนะครับ เจ็ดไร่สามงาน แปดจุดห้า ล้านบาทโฉนดครับ สวัสดีครับผม